สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดบันทึกของในตัวคลิป TikTok กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะ ก็ก่อนอื่นเลยนะผมเราได้เข้ามาที่ในตัวเว็บไซต์ KMMGTH กันนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้เนาะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์เพื่อให้ได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลย เพียงแค่เราได้กดเข้ามากันแล้วผมที่ในตรงเว็บไซต์เนาะในเว็บไซต์เขาจะมีให้เราได้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันแบบนี้ด้วยผมในเว็บไซต์เนาะสำหรับใครที่ได้เข้ามากันแล้วอาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เลยนะผม ได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่ในหน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้หรือว่าได้ทำการสมัครอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ตรงด้านล่างนี้เราก็สามารถที่จะเลือกทำการสมัครกันได้หรือถ้าหากมีใครได้สมัครกันไปได้แล้วหรือว่ามีบัญชีกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมานะผมแล้วก็ลงชื่อใช้งานตามบัญชีที่เราได้มีกันไปได้เลยเนาะ แล้วก็ได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วผมที่ในหน้าต่างการลงชื่อใช้งานนะผมหลังจากที่นี้เนาะเอาเป็นว่านะผมก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในเว็บไซต์ KMMGTH กันนะผมในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะจะมีหมวดหมู่และบริการให้เราได้สามารถที่จะเลือกทำการหรือว่าจะเลือกใช้งานกันได้เนาะแล้วจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้นะครับผมให้กับเราได้สามารถมาทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันไปได้หรือถ้าเผื่อใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วอาจจะไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินอาจจะไม่เพียงพอที่จะทำรายการก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างด้านนี้ไปได้ผมที่คำว่าเติมเงิน แล้วก็ได้กดให้มันกันแล้วที่ในส่วนของช่องทางการเติมเงินผมที่หน้าต่างตรงด้านนี้เขาก็จะมีหน้าต่างไปแบบนี้เลยนะผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะแค่ได้กดให้มากันแล้วผมทีนี้ก็มาเลือกช่องทางในการเติมเงิน5ช่องทางนี้กันไปและพอได้เลือกกันได้แล้วใน5ช่องทางนี้เราก็กดเติมเงินกันนะผมตอนนี้ง่ายๆก็จะเป็นการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะหากสำหรับท่านผู้ชมคนไหนเดี๋ยวผมที่เกิดอยากจะเติมเงินช่องทางอะไรและสะดวกช่องทางไหนในการเติมเงิน5ช่องทางนี้เนาะก็ให้เลือกกันไปแล้วก็ทำการเติมเงินกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยหรือถ้าหากมีใครที่ได้เติมเงินไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วในตรงเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างเดิมเว็บไซต์กันได้เลย แล้วเราก็ได้กดกลับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และก็บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะ ก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้กดไปที่หมวดหมู่นะผมก่อนที่จะเลือกหมวดหมู่นะผมเราก็กดเลือกแพลตฟอร์มกันก่อนดีกว่าผมแพลตฟอร์ม TikTok แล้วเนาะแล้วก็เลือกหมวดหมู่นะผม หมวดหมู่เราจะเป็นการเพิ่มยอดบันทึกนะผมเราก็เลือกหาดูเนาะ อยู่ตรงนี้เลยเนาะเราก็กดกันไป แล้วพอได้เลือกกันได้แล้วที่หมวดหมู่แบบนี้เราก็เลือกบริการกันได้เลยนะผมบริการคือ rate ราคาและเวลาผมจะขอเลือกเป็นอันแรกเนาะ แล้วเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการทีนี้ให้เราได้กดกลับมาผมที่ในตัวของคลิป TikTok เราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ ได้ลิงก์คลิป TikTok กันมาแล้วทีนี้ให้เอาลิงก์มาวาง แล้วพอได้วางลิงก์กันได้แบบนี้แล้วก็ให้ใส่จำนวนที่เราต้องการทำการเพิ่มกันไป แล้วก็ได้ใส่ลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้กดสั่งซื้อกันไปได้เลยเนาะ เราก็ได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วนะครับสั่งซื้อของเราเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูกันได้ไปแบบนี้และแถมยังสามารถที่จะกดเช็คเข้ามาดูออเดอร์กันได้ที่ตรงประวัติการสั่งซื้อกันก็ได้ผมเผื่อใครอยากจะเช็คดูยอดออเดอร์นะว่าอ่ะเราสั่งซื้อกันไปแล้วยอดเขาขึ้นมาให้เราแบบไหนหรือว่ากำลังเดินการถึงไหนกันแล้วเราก็สามารถที่จะเข้ามาเช็คดูกันได้เนาะหรือถ้าเผื่อใครที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะผมไม่ได้สามารถที่จะเข้ามาดูออเดอร์กันได้เพราะอาจจะเกิดข้อผิดพลาดหรือว่าสั่งซื้อกันไปแล้วออเดอร์อาจจะมีข้อขัดข้องหรือว่ายังไงแต่ผมหากว่าใช้งานกันไปแล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานเนาะท่านผู้ชมนะผมสามารถที่จะกดกลับมาหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้แล้วผมแล้วเขาจะมีข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้เนาะให้เราได้สามารถที่จะกดคลิกเข้าไปแล้วผมแล้วเขาจะขึ้นช่องทางเข้าไปแบบนี้2ช่องทางให้เราได้สามารถที่จะเลือกเพื่อไปทำการแจ้งและติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้สำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะผมที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วอาจจะมีปัญหาหรือขัดข้องก็ให้สามารถที่จะเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้นะผมแล้วก็มาคลิกตามที่ผมได้บอกกันไปได้เลยนะผมแล้วก็มาเลือกช่องทางในการแจ้งปัญหากันอีกเนาะหรือว่าหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาขัดข้องอะไรแต่ว่าสนใจอยากจะลองแนะนำให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราให้เขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามดูเราก็สามารถที่จะแนะนำเพื่อนของเราก็ได้ง่ายแค่เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้นะผมได้เข้ามาแนะนำเพื่อนเนาะพอเราได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างด้านนี้ทีนี้เราก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้ผมไปส่งให้เพื่อนและคนรู้จักของเราเดี๋ยวใกล้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเขากดเข้ามาในถึงตัวเว็บไซต์เนาะตัวนี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนหรือก็คนรู้จักให้เขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามมันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วหรือถ้าหากมีใครที่ได้ใช้งานกันไปแล้วนะผมแล้วก็อ่ะเกิดสนใจแล้วผมอยากจะดูยอดกันแล้วว่ายอดขึ้นมาให้เราหรือยังหรือว่าเป็นยังไงเราก็ลองกลับไปดูกันได้ที่ส่งยอดเราเนาะ อ่ะก็ของเดิมอยู่ที่9นะผมจะจำไว้เนาะแต่ลองนี้น่าจะเช็คกันดูดีกว่าแล้วผมว่าขึ้นมาให้เราหรือยังหรือว่าเป็นยังไง แล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราทำการส่งซื้อกันไปแล้วผมเราก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดบันทึกของในตัวคลิป TikTok เราเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาจนเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะก็เพิ่มขึ้นมาเป็น115เลยนะผมก็ดีนะผมว่าผมได้จำไว้ได้นะว่าของเดิมอยู่ที่9แล้วผมก็ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น115เลยเนาะอ่ะก็เพิ่มขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะผมและแถมวิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้ด้วยเนาะเพื่อสำหรับใครที่ผมได้ดูกันไปแล้วผมแล้วเกิดสนใจอยากจะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้าทำตามเนาะก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ให้เพื่อได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือเข้าทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะแล้วผมวิธีขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยากนะผมตามที่ผมได้บอกกันไปเนาะผมไปย้ำทั้ง2รอบเลยเนาะอ่ะสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มยอดบันทึกนะผมไม่ว่าอยากให้มียอดบันทึกในตัวคลิปวิดีโอหรือว่าอยากจะเปิดการมองเห็นของคลิปวิดีโออะไรยังไงก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งานกันได้เว็บไซต์ก็ไม่ได้ใช้งานยากอะไรเลยแล้วถ้าหากใช้งานกันไปเกิดมีปัญหาก็ยังสามารถที่จะแจ้งหรือติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ในการติดต่อแอดมินที่ผมได้สอนกันไปหรือถ้าหากใครได้ใช้งานไปแล้วอยากจะใช้งานเว็บไซต์กันอีกแบบง่ายๆตัวเว็บไซต์เขาก็มีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันกันด้วยใครสนใจอะไรไงก็สามารถที่จะเข้ามาทดลองใช้งานหรือเข้าไปดูกันก่อนได้เลยของเว็บไซต์เขาก็มีตั้งเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะอ่ะแล้วก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วยนะหากว่าวันนี้ผมพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมหรือถ้าหากท่านผู้ชมคนใดที่ดูกันแล้วก็เข้าใจและดูจนจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ผมก็ขอบคุณกันด้วยในการรับชมก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณครับ